โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ VictoryCast นั่นเอง รายการทำให้คุณเรียนรู้สิ่งของพวกเรากับผม VictoryCast นั่นเอง เกมท่านกำลังรับชมตอนนี้คือเกม Minecraft นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้จะมารีวิว mod กันนั่นเองนะครับผมซึ่ง mod ที่เราได้มารีวิวในวันนี้มีชื่อว่า Better Furnace นั่นเองนะครับผมก็คือเป็น mod เกี่ยวกับเรื่องเตานั่นเองนะผมเตาผิงของเรานะครับผมซึ่งก่อนจะเข้าเนื้อหาการรีวิวนะผมสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นั่นเองนะผมเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเอง แล้วก็ไม่พลาดติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้นะผมหน้าคุณผู้ชมนะผมจะมีเตาทั้งหมด ห้า ระดับด้วยกันนะผมความจริงแล้วมันต้องมีทั้งหมด หก ระดับนะผมว่าจะมีระดับ First Class หรือว่าเป็นระดับที่แบบเบื้อเออเขาเรียกว่าไงเริ่มต้นนะผมที่อยู่คู่กับเรามาภายในเกมนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นเตาระดับเบื้องต้นนั่นเองนะผมแล้วก็ตามด้วยไปทีระดับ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 นะผมก็รู้ๆกันอยู่ผมว่าถ้าเกิดระดับสูงสุดเนี่ยมันจะเป็นไงและระดับต่ำสุดจะเป็นยังไงใช่ครับผมระดับต่ำสุดนะผมก็คือเวลาทำการ ผิงเนี่ยนะผมก็จะใช้เวลานานพอสมควร แต่เกิดระดับสูงสุดนะผมก็จะใช้เวลาในการผิงเนี่ยนาน เอ้ยขอโทษผมจะเร็วมากนะผมเร็วจริงๆนะผมเหมือนไฟเหมือนสายฟ้าแลบเลยนั่นเองนะผมซึ่งในส่วนของเตาผิงเริ่มต้นเนี่ยผมขอไม่รีวิวแล้วกันนะครับผมต่อไปครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการ craft นะครับผมวิธีการ craft ของเจ้าเตาผิงนะครับผม iron นั่นเองนะผมก็คือจะใช้ในส่วนของ iron นะผมแล้วก็เตาผิงเริ่มต้นนั่นเองนะผมซึ่งเราก็จะได้ในส่วนของเตาผิง iron นั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวในที่นี้เราจะใช้ วิธีการทดสอบนะผมเกี่ยวกับในส่วนของ บล็อกหิน iron นั่นเองนะผมเพื่อทำการ craft ในรอบนี้นั่นเองนะผมต่อไปก็เป็นในส่วนของโคล่านะครับผม ซึ่งผมหาโคล่าไม่เจอนะฮะ น่าอยู่แถวๆนี้โอเคเจอแล้วนะผมซึ่งมาดูในส่วนของระดับระดับแรกก่อนนะผมระดับ basic basic นะฮะผมซึ่งส่วนระดับ basic เนี่ยอาจจะใช้เวลาไม่ต่างอะไรกับระดับเริ่มต้นอันเมื่อสักครู่ที่มาจากตัวเกมเลยนั่นเองนะผมก็อาจจะใช้เวลานานพอสมควรนะผมมาถึงเตาที่สองผมเตาสีทองนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระดับ ที่สองนะครับผมซึ่งวิธีการ craft ของมันก็จะเป็นในส่วนของระดับ ที่สองนั่นแหละนะ <laughs> พูดแล้วงงเองนะผมวิธีการ craft ผมจะใช้ในส่วนของแท่งนะครับผมแท่งทองหรือว่าแท่ง gold นั่นเองนะผมแล้วก็ผสมกับในส่วนของเตาผิง iron นั่นเองก็จะได้ในส่วนของ เตาผิงสีทองมานั่นเองนะผมซึ่งเหมือนกันครับผมเดี๋ยวจะมีการทดสอบในการอ่า เตาผิงดูผมว่ามันจะเร็วในระดับไหนมั่งนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะจะเริ่มเร็วขึ้นมาแล้วนะครับผม อันนี้อ่ะยังช้าๆอยู่นะผม อันนี้มาก็จะเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะผม อันนี้ได้มาสองอันแล้วนะผม อันนี้เราครับตั้งแต่อันนี้เจ็ดแล้วนะผม ต่อมาผมระดับที่สามผมระดับในส่วนของ diamond นะผมหรือว่าระดับเพชรนั่นเองนะผม ซึ่งวิธีการ craft ของมันนะผมก็จะใช้ในส่วนของกระจกนะครับผมสี่มุมนะผม แล้วก็จะในส่วนของใช้เพชรนะผมก้อนเพชร แล้วตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของเตาผิงสีทองนั่นเอง ก็จะได้มาในส่วนของเตาผิง diamond หรือว่าเตาผิงเพชรนั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนเหมือนกันนะผมเราก็ต้องทำการทดสอบนะผมว่ามันจะทำการออกมารวดเร็วหรือเปล่านะครับผม เอามาลองดูกันครับผมปึ๊บ ผมเกรงว่ามันน่าจะเร็วกว่านะผมเอาไปดูสีทองว่าสีทองได้อะไรละเก้า อันนี้ยังสิบเอ็ดนะผมโอ้ถือว่าไล่ไล่ไล่กดทันนะว่ามันเร็วมากแล้วอ่ะอันนี้เพิ่งสิบสองนี่สิบจะสิบเอ็ดแล้วนะผม อันนี้ก็มาห้าแล้วโอ้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมเห็นไหมเร็วมากนะครับผม ต่อมาผมเตาผิงสีแดงนั่นเองนะผม ซึ่งวิธีการ craft ของมันก็ใช้ในส่วนของ ดีมดีมแมกมาเหรอในส่วนของ slime นะผม ซึ่งต้องเอา slime ไปผสมอะไรกันอีกไม่รู้ถึงจะได้เจ้าอ่าเจ้าครีมแมกมานี้ออกมานะผม แล้วก็ใช้ในส่วนของบล็อกเพชรนะครับผม แล้วก็ใช้ในส่วนของอิฐ Nether นั่นเอง แล้วก็ ที เอ็น ที หนึ่งบล็อกนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ เตาผิงเพชรนั่นเองนะผม ซึ่งจะได้ตัวสีแดงออกมานั่นเอง แน่นอนครับผมว่าเราต้องทำการทดสอบอีกเช่นเคยนะผม จะได้รู้ว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะคุณผู้ชม โอเคนะผม ซึ่งมันมันคงจะเร็วมากๆนะ ผมเกรง โอ้โห เร็วจริงๆนะผม ปื๊ด โอ้โหสิบแล้ว เดี๋ยวก่อน เท่าไหร่สิบสี่ อันนี้ยังเต่ายังยุ่มตุ้มเตี้ยมอยู่สิบเก้านะผม ต่อมาผมอันระดับ ultra นะผมก็คือระดับสูงสุดเลยนั่นเองนะผม ซึ่งวิธีการ craft มันครับผมใช้ในส่วนของ Nether Star นะผม แล้วก็ดวงตา Enderman นะผม แล้วก็ใช้ในส่วนของหิน Ender นะผม แล้วก็ในส่วนของบล็อก Ender นั่นเองนะผม แล้วก็ใช้ในส่วนของเตาผิงสีแดงนั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับผมว่าเราต้องทำการ test ว่าผมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งผมเกรงว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีสีแดงเสร็จแล้วคุณผู้ชม เร็วเร็วมากเราพูดยังไม่ทันขาดคำนะผม อันนี้ก็เร็วไม่ต่างกัน อันนี้อันนี้เร็วเกินไปนะผมระดับ ultra โอ้โหเร็วมากคุณผู้ชม โอ้โหเร็วจริงๆนะครับผม เร็วมาก หมด ไม่ถึงภายไม่ถึงหนึ่งนาทีนะผมคือค้ำหมดแล้วนั่นเองนะครับผมโอ้ อี เอ็กซ์ พี นี่คงเป็นกอบเป็นกำมากนะครับผม โอเคเราก็เก็บมานะครับผมเพื่อปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ไปนะครับผมอ่าก็ถือว่าได้ในรูปแบบที่ดีงามนะผมในส่วนของเจ้า mod ตัวนี้นะผมความจริงแล้วมันมีอย่างอื่นด้วยนะผมซึ่งอย่างอื่นนะผมขอไม่รีวิวแล้วกันเพราะว่ามัน คือคือรีวิวอะรีวิวได้คุณผู้ชมแต่ผมไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าพอรีวิวมาแล้วเนี่ยคือมันใช้เกี่ยวกับอะไรนะผมเช่นในส่วนของในส่วนของอันนี้ครับผมโคล่าที่ด้านหลังเป็นในส่วนของพวกเพชรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเออมันมันใช้ยังไงอ่ะคือคือไม่รู้เหมือนกันว่าเออมันมันจะเอาไปทำอะไรนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะครับผมในส่วนของ ชิ้นอื่นๆเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมไปทำการศึกษาเอาเองละกันนะครับผมซึ่งเราก็มาแค่รีวิวเพียงเท่านี้นั่นเองนะผมในระดับเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับใครที่ชอบ mod ตัวนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และสุดท้ายเลยอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นั่นเองนะผมเพื่อเป็นกำลังใจผมนั่นเองแล้วก็ไม่พลาดติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้ VictoryCast กับเตาผิงนะผมก็ขอลากันไปก่อนนะผมสวัสดีครับ